ที่อดทนกับการชมก็ดีการดูถูกเหยียดหยามก็ดีได้นั้นน่ะไม่ใช่คนธรรมดาจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงได้รับการอบรมมาแล้วอย่างดีถึงจะทนได้จากพระพุทธเจ้า พระอานนท์อุปถาก็ไป กับพระพุทธเจ้าไปเมืองใดก็เขาด่าเขาว่าพระคนหัวหล่นมาขอทานอีหยังแถวนี้ทำนองนั้นนะ บ้านพระพุทธเจ้าอ่ะ พระอานนท์ได้ยินก็โอ้ยทนบ่ไหวดอกหลวงพ่อบ้านนั้นนี่คือมีแต่คนใจใจร้าย ด่าบ่ฮู้จักอีหยังเลย ไป ที่อื่นเถอะครับอย่างนี้นะพูดง่ายๆนะ หลวงพ่อไปที่อื่นเถอะอย่างเงี้ย สองหนสามหนท่านก็ถามว่า อ่า เราจะไปไหน อ้าวก็ไปในที่เขาไม่ด่าเลยครับแล้วว่างั้น อ้าวแล้วจะไปตอนนั้นเขาเกิดด่าขึ้นมาทางก็ไปที่อื่นอีกนะว่านั่น โอ้ยจังซั่นมันบ่จบหรอกเพิ่นว่า ก็ท่านก็บอกพระอานนท์ว่าอยู่นี่แหละ มันบ่ด่าเกินเจ็ดมื้อหรอก มันขี้คร้านด่ามันก็เศร้าหรอกเพิ่นว่า ตีความกันนะในนั้นไม่รู้ท่านพูดยังไงบ้างไม่รู้นะอุตส่าห์นั่นแหละ แต่ตีความเป็นแบบนี้ว่า เขาด่าบ่โอ้มันบ่มาตั้งเป้าด่าหมดมือหมดเว้นดอก บ่เกินเจ็ดมื้อมันก็เศร้า พระอานนท์ก็ต้องยอมตามท่านไม่ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละไปบิณฑบาตให้เขาด่าอยู่นั่นแหละ ไม่ถึงห้าวันหรอกเงียบขี้คร้านด่าหรอกเว้ย ทำนองว่าอ๋อด่าคือเฉยๆอยู่คือบ่โกรธบ่เครียดนึกว่าทำนองนั้นแหละ แต่ก็ท่าน ละหมดแล้วนี่ พวกเราจะทำได้ไหมล่ะนั่งๆอยู่เนี่ย โดนคำเดียวก็จะบ่หน้าแดงหน้าดำขึ้นมาติ ฮะสิบ่สวนกันปึ้งปังปึ้งปังเข้าไปติล่ะ บ่ได้เด้ ถ้าสวนไปทันทีก็ไม่ใช่ศิษย์ ตถาคตแล้วไม่ใช่ญาติธรรมไม่ใช่ อุบาสกอุบาสิกาหรือพระสงฆ์สามเณรที่ดีจะต้อง ยับยั้ง ขันติปรมังตโปติติขานิพพานังปรมังวดันติพุทธานี่แหละ ขันติคือความยับยั้งอยู่ อย่ากระ อย่ากระโดดโลดเต้นตามคำที่เขาบอก นะไม่ได้ เป็นเด็กน้อยเขายุให้ตีกันก็ตีบ่ได้เด้ อย่างเด็กน้อย นิทานนี่อย่างเด็กน้อยว่า เถียงโต้กันว่า พ่อใหญ่กูเก่งกว่าพ่อใหญ่มึงได้บ่ ได้ยินบ่ก็ได้ยินบ่ ผู้ใดเราเป็นอยู่นี่เราให้หัวเราะนะ น่าจะได้ยินนะเออเด็กน้อยมันไปเล่นกันมันมีพ่อใหญ่แต่ละคนมา พ่อใหญ่กูเก่งกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่มึงได้ว่าซั่น ลูกไปยกมาผู้เฒ่าตีกันอยู่ว่า เอออันนี้ก็มี อ่ะอย่างนี้คือคำย่อๆนะญาติโยมคงจะเข้าใจเราแต่ว่าอธิบายย่อๆว่าการอดทนยับยั้งอยู่เนี่ยทนอยู่ได้นี่ก็คือเป็นยอดของนักปฏิบัติธรรม อย่าไป ลู่ลมหรืออย่าไปหวั่นไหวกับคำด่าคำข่มคำขู่คำอะไรก็แล้วแต่ให้ยับยั้งก็คือนี่โอวาทปฏิโมกข์ย่อๆนะที่